นี่ครับ L1 สองสองห้า กำลังทำความสะอาดเดี๋ยวจะรีวิวให้ดู รถคันนี้ไมล์ตายอยู่ที่ สี่ร้อยสี่ ชั่วโมง เอ่อ ให้ผมเดานะ ยุบล้อเสร็จยังไม่เคยใช้งานเลย ถ้าใช้งานจะต้องมีรอยตรงนี้ เห็นไหม แล้ว ประกอบกับการเจิม นี่ รอยเจิมอยู่เลย รถจอดครับคันนี้ ออกเก่านอกมา ท่อนทุงท่อนท้ายไม่เคยแกะ เดี๋ยวรอดูคลิปเต็มๆกันได้ครับผม สวัสดีครับ อยู่กับผมนุรถไถมือสองครับ วันนี้พามาชม KUBOTA L1 สองสองห้า ต้องบอกกันก่อนนะครับ ว่าคันนี้เป็นรถ จะบอกยังไงเดียวเป็นรถเก่านอกเลยก็ว่าได้นะครับ เนื่องจากเจ้าของเดิมเขา อ่ายุบ เขายุบมาจากร้านนะครับ นี่ ยุบมาจากร้าน แล้วทีนี้ ยุบแล้วก็จอดนะครับ นี่ดู ดูรอยการใช้งาน อ่าเดี๋ยวผมให้ดู ดูรอยการใช้งานนะครับ ดูยางดูอะไรเนี่ย นะฮะ ดูรอยถ้าเกิดว่ารถมุดจะต้องมีรอยนะครับ ยางหลังเป็น Made in Japan นะครับ อ่า หางเป็นหางธรรมดานะครับ คันนี้เป็นกระบอกสไลด์ด้วย แล้วก็ อ่า ซีล นี่ให้ดูซีลนะครับ เห็นไหมซีลฝั่งซ้ายฝั่งขวายังไม่เคยเปิดเลยนะฮะ รถเดิมๆทั้งคันนะครับ ไม่เคยแกะไม่เคยเปิดเลย อ่ะนี่ ล้อหลังเดี๋ยวตลับเมตรตลับเมตรให้หน่อยดิ ตลับเมตรให้หน่อยดิ ตลับเมตรให้หน่อยดิ อ่าล้อหลังประมาณร้อยห้าสิบ เดี๋ยววัดให้ ยุบแล้วนะฮะ อ่ะนี่ดู ประมาณร้อยห้าร้อยหกเซน หางเป็นหางธรรมดามีกระบอกสไลด์มานะครับ ยางหลัง Made in Japan ซ้ายขวาเลย ดูฝั่งนี้ยังไม่มีรอยมุดรอยรูดเลยนะครับ เห็นไหมฮะ มี กรงให้เรียบร้อยนะครับ เบาะเดิม พาดูเบาะก่อน เบาะเดิมนะฮะ ไมล์ตายอยู่ที่ สี่ร้อยสี่ ชั่วโมง คือไมล์ไม่ขึ้นแล้วตอนนี้ น่าจะจอดประมาณ นี่แหละ ชั่วโมงนะตอนจอด แล้วก็ คันนี้ เอ่อ เกียร์เป็น direct นะครับ เกียร์ direct ก็คือ เอ่อ ไม่ใช่เกียร์ direct เครื่อง direct เกียร์ ซัทเทิล โอ้โห ผมพูดผิด เครื่องไดเรกคือสตาร์ทไม่ต้องเผาหัว แล้วก็เกียร์ เป็นเกียร์ซัทเทิลก็คือเดินหน้าถอยหลังในเกียร์เดียวกัน ถอยหลังเดินหน้าคล่องตัวครับผมใช้ในร่องอ้อย แล้วก็เกียร์ในเข้าหนึ่งเข้าสองไว้ วันๆก็ใช้อยู่แค่เกียร์นี้ฮะเดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลัง แล้วก็ท่านใดที่หาไปตีใบอ้อยก็คุ้มนะครับ พี ดี โอ มีทั้งหมดสี่จังหวะ นี่ อันนี้ปลด four wheel แล้วก็อันนี้ low high ย้ายไปตรงนี้ ยกหางวางหางคันนี้หางธรรมดาร้อยเปอร์เซ็นต์ มีอ่ามีกระบอกสไลด์ให้ครับสำหรับ ท่านที่เอาไปใช้ฉีดยุงฉีดยา พาดูเรื่อยๆ ฝาข้างนะ นี่ฝาข้างให้ดู นะคันนี้เป็นพวงมาลัยธรรมดานะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบสอง ซีซี นะ คันนี้จอดนานจนแหวนตายเลย เรามาเปลี่ยนแหวนให้ เปลี่ยนแหวนเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไปเรียบร้อยแล้วข้างในสวยนะครับ จบๆเลยนะครับคันนี้ แต่จอดนานอาจจะมี สนิมขึ้นบ้าง แต่ถ้าท่านใดอยากทำสีก็คุยกันครับ คันนี้เปิดราคาไว้ที่แสนสามแปดนะครับ แสนสามแปด ก็พร้อมใช้งานได้เลยนะฮะคันนี้ หม้อแบตใหม่ เบาะนี้เป็นเบาะเดิมนอก สตาร์ทเครื่องให้ดูครับ เสียงเครื่องนิ่มๆนะ น้ำนิ่งดีนะ เครื่องดีคันนี้ ไม่มีไอระบายเลยนะครับคันนี้ เบิ้ลหน่อย พามาดูที่ ระบบไฮดรอลิกสไลด์ให้ดูหน่อย นะฮะสไลด์ขึ้นลง เหมาะมากนะครับกับท่านใดที่ไม่ต้องลงมาปรับผานบ่อยๆ ท้ายเทยก็เดิมดีไม่มีแกะ หางธรรมดานะครับคันนี้ยกหางวางหางได้ปกติ อ่ะเดี๋ยวลอง พี ดี โอ ให้ดู เกียร์ท้ายดีนะครับคันนี้นี่ฮะ มีโครงกันอ้อยให้เรียบร้อยหมดแล้ว ก็ประหยัดไปสองหมื่นกว่าบาทนะครับชุบชุบเอ่อชุดเนี้ยชุดไอ ชุดไอยุบล้อแล้วก็ใส่กรงนะครับประมาณสองหมื่นกว่าสองหมื่นห้า อ่ะยกหางมาหายดูหน่อย วาง หางธรรมดานะครับยก วาง อ่ะขอวิดีโอหน่อยมีทั้งหมดสี่ speed หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค เนี่ยดูวิดีโอ ส่วนวิดีโอฮะ รถเดิมจริงๆคันนี้ ดูจากลักษณะแล้วใช้งานมาน้อยมาก อ่ะลองเพลาเดียวเลย ฟังเสียงเกียร์เสียงท้ายหน่อย เกียร์ท้ายนิ่มๆเงียบๆนะครับไม่หอนไม่ดัง ใครหาเข้าร่องอ้อยครับแสนสามแปด อันนี้เพลาเดียวอยู่ครับใส่เพลาเดียวอยู่ อ่ะใส่โฟเลยได้ไหม อ่ะใส่โฟวินให้แล้วครับ อ่ะลืมใส่เกียร์เดินหน้าถอยหลัง โดดๆเลยนะฮะ อ่ะฝากไว้ด้วยครับกับ KUBOTA L1 สองสองห้า เครื่องยนต์สามสูบโฟวินนะครับ คันนี้เปิดราคาไว้ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน บาทนะฮะ ราคาไม่แพงนะครับใช้คำว่าเป็นรถเก่านอกได้เลย พอทำเสร็จแล้วก็จอด จอดก็คือไม่เคยได้ใช้งานเลย อ่ะเดี๋ยวลองดับใหม่ดับแล้วก็ติดใหม่ รถสตาร์ทง่ายมากอ่ะติดใหม่หน่อย อ่ะไปเก็บหน้าร้านเลย ฝากไว้ด้วยครับกับ KUBOTA L1 สองสองห้า คันนี้โฟวิน หางธรรมดานะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน บาทท่านใดสนใจดูรถตัวจริงได้ที่ ตำบลลำนารายณ์อำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีนะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สอง สอง สาม แปด แปด สี่ สี่ สาม นุรถไถมือสองนะครับ ท่านใดหาหาไลน์ไม่เจอไลน์ก็เบอร์นี้เลยท่านใดหาไม่เจอเดี๋ยวผมทิ้ง คิว อาร์ Code ไว้ให้ที่ท้ายคลิปนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ